ปีนี้เนี่ยเป็น ยูเมะพลัส Money Fitness ซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับ แต่ว่ายังคงเน้นหนักในเรื่องของการบริหารจัดการเงินและหนี้สินของวัยรุ่นนะครับ ปีนี้เนี่ย หัวข้อในการประกวดนะครับก็คือนะฮะวัยรุ่น Gen Z ไอเดียดีบริหารหนี้เป็นนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยเข้ามาประกวดทำ storyboard กันนะเพื่อสื่อสารกับวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็บอกเขาว่าไอการจัดการเงินและหนี้สินในหมู่วัยรุ่นเรามันจะต้องทำยังไง ถ้ามีหนี้จะต้องทำยังไง ถ้ามีตังค์แล้วต้องใช้ยังไงนะฮะปีนี้ก็เลยนะฮะได้ทีมของส้มมารีครับนะฮะแล้วก็ทีมช่องส้มทั้งหมดเลย มาเป็นกูรูในแง่ของ part ไอเดีย creative production แล้วก็การสื่อสารวัยรุ่นซึ่งส้มถนัดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าคอนเทนต์ของส้มเนี่ยก็จะมีความหลากหลายหนึ่งแล้วก็สื่อสารกับ target วัยรุ่นเลย และที่สำคัญก็คือไลฟ์สไตล์ที่ส้มนำเสนอในช่องเนี่ยครับมันมีเรื่องของการซื้อขายมันมีเรื่องของการบริหารจัดการเงินและหนี้สินด้วย ก็ target ตรงมากๆ แล้วก็ปีนี้ได้กำลังมาเสริมก็คือ part ของความรู้เป็นคุณเคนนะฮะหรือว่าแอดมินพี่ทุยของเรานะครับจากเพจ Money Buffalo นะครับมาเป็นคนที่จะเสริมนะฮะเรื่องของความรู้เรื่องของไอเดียต่างๆเผื่อน้องๆเนี่ยอยากได้วัตถุดิบในการไปคิด storyboard นะฮะพี่เคนก็จะมาช่วยแนะนำว่าเฮ้ยถ้า มองในมุมของนักการเงินแล้วการบริหารจัดการเงินหนี้สินเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆในเพจของ Money Buffalo ก็โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารเรื่องการเงินแต่แบบเข้าใจง่ายฮะปีนี้ก็เลยเป็นภาพรวมที่ผมว่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่น้องๆ น่าจะสนุกสนานกับการทำงานในปีนี้ของ ยูเมะพลัส Money Fitness Season 4 การทำ Storyboard ในปีนี้นะครับก็แน่นอนฮะพื้นฐานของการทำ Storyboard เนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยนะครับเขามีความรู้มากๆอยู่แล้ว โดยเฉพาะเราสื่อสารไปที่เด็กที่เรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ นิเทศด้วย แล้วก็กว้างไปถึงเด็กบริหารหรือเด็กที่เรียนพวกดิจิตอลต่างๆนะครับนะฮะแล้วก็น้องๆเนี่ยมาทำ storyboard ซึ่งทำได้ 2 แบบเลยครับ ก็คือหารูปแบบ storyboard ที่อยู่ในโลกออนไลน์ Google ก็ได้ หรือที่หน้า ยูเมะพลัส นะฮะ Money Fitness ขีดกลาง umeplus-moneyfitness.com เนี่ยนะครับ เราก็มีให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มด้วยเผื่อน้องๆแบบเอออยากได้แบบฟอร์ม storyboard อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีให้ด้วยครับ
ช่องทางการส่ง
นี่ฮะเข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับ umay plus นะฮะ-moneyfitness.com ครับ
จำกัดไหมครับว่าต้องมีอายุเท่าไหร่
เป็นนิสิตนักศึกษาครับนะฮะเพราะว่าเวลาที่ส่งงานเนี่ยครับน้องๆจะต้องรวมทีมกันนะครับแล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น target ที่เป็นนักศึกษาล้วนๆเลยครับ
ก็ตื่นเต้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วอย่างบริษัทเราอะก็เปิดรับแบบเด็กฝึกงานเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเลยค่ะว่าแบบแต่ละรุ่นน้องๆที่แบบเด็กลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยน้องๆเขาก็จะมีความคิดความอ่านที่ เป็นตัวของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วน้องๆเนี่ยยุคหลังๆคือเก่งกันมากๆเพราะฉะนั้นอย่างแบบมางานนี้ครั้งนี้มาร่วมงานกันในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แบบว่าทำความรู้จักกับน้องๆแล้วก็ได้แบบเหมือนเป็นการเปิดมุมมองไม่ใช่แค่เฉพาะของน้องนะแต่ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยเด็กใหม่ๆยุคนี้เขาคิดอะไรกันอะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆเลยครับเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนอะวิธีการบริหารเงินก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าเสียดายแล้วก็ผมว่าเด็กๆยุคใหม่อาจจะเสียโอกาสไปก็คือเรื่องของวิชาการเงินนะครับการบริหารเงินต่างๆเหล่านี้มันไม่ค่อยถูกสอนในระบบการศึกษาเลยระบบการศึกษาเนี่ยจะสอนแค่เฉพาะว่าเราจบไปเราไปทำอะไรเราเป็นวิศวกรสถาปนิกนักบัญชีหาเงินยังไงถูกไหมครับแต่ว่าเวลาเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยเราไม่ถูกสอนเลยนะครับว่าเราต้องใช้ยังไงถึงจะปลอดภัยใช้ยังไงถึงจะ เกษียณได้ใช้ยังไงถึงจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ครับซึ่งเรื่องพวกนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับวิธีการหาเงินเลยครับ
นะฮะก็อยากให้น้องๆนะครับคนที่สนใจนะครับนิสิตนักศึกษานะครับงานนี้เนี่ยนอกจากจะได้ประสบการณ์ที่ล้ำค่าคือจะได้คุยกับนักการเงินที่คือมีใบอนุญาต เขาเรียกว่า
CFP ครับ
CFP นะฮะในประเทศไทยมีไม่ถึง200คนนี่คือ1ใน200ฮะที่จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับแล้วก็จะได้ร่วมงานกับทีมส้มมารีด้วยซึ่งผมว่าเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากนะครับแล้วก็ ปกติอ่ะถ้าเป็นนักศึกษาฝึกงานนะเข้ามาทำงานกับส้มนะมันก็ต้องคือก็เรียกว่าต้องมาเรียนรู้วัฒนธรรมกันใหม่แต่รอบนี้มันเหมือนคุณกำหนดเลยว่าส้ม พี่ส้มน่าจะเป็นอะไรแล้วมาคุยกันแล้วพี่ส้มเฮ้ยงั้นฉันอยากลองเป็นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นคุณได้โชว์ไอเดียเต็มที่ครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยครับ มีทุนการศึกษารวม 150,000 บาท ให้กับน้องๆด้วยนะฮะที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำคลิปทำอะไรแล้วนั่นอีกเรื่องหนึ่งฮะแต่น้องๆได้ทุน ไปต่อยอดของเขาได้เลยครับอันนี้ก็คือความน่าสนใจของกิจกรรมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะ
คือเรื่องของเกณฑ์การตัดสินจริงๆอ่ะเราเปิดกว้างอย่างที่บอกว่าเราอยากเห็นไอเดียของน้องๆนักศึกษารุ่นใหม่ครับดังนั้นอ่ะคือเรามีโจทย์ทำให้ตรงโจทย์ แค่นั้นก็คือพอแล้วก็ไอเดียดีเราก็จะแบบว่าคัดกันว่าใครที่แบบเจ๋งที่สุด พร้อมที่จะเข้ามาเป็น 10 ทีมสุดท้าย แล้วก็มาเวิร์กช็อปกัน หลังจากนั้นก็จะเป็นอย่างที่ส้มว่าอย่างที่พี่แจ็คว่าใครที่ชนะเลิศนอกจากได้ทุนการศึกษาก็จะได้มาทำงานกับทีมของส้ม แล้วก็ผมแล้วก็น้องๆจูเนียร์อิงแล้วก็คนในทีมนะฮะ
ใช่ครับ
ที่จะได้แบบว่า พัฒนางานไปด้วยกันไอเดียที่คิดมาจะเอาออกมาทำให้เป็นชิ้นงานจริง ๆ ออกมา
ใช่ครับ
ได้ยังไง
คะแนนหลักเลยอยู่ที่หัวข้อเลยครับ ถ้าน้องๆมาตามหัวข้อนี่คือจบเลยครับ เพราะว่าคะแนนก้อนหลักอยู่ที่หัวข้อ แล้วก็หลังจากนั้นลองด้วยไอเดียครีเอทีฟครับผม
ดังนั้นอันเนี้ยก็คือต้องระวังให้ดีนะครับว่าอย่าทำผิดหัวข้อ
<laughs> อย่ามีหัวข้อ
ไม่งั้นก็คือเหมือนว่าเราตกรอบตั้งแต่แรกเลยนะ
ฟาว ตกรอบแต่แรก
ประมาณนั้นครับ
เออครับผม พี่ส้ม
ค่ะยังไงก็อย่าลืมมาระดมความคิดนะคะ แล้วก็ส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าก็จะได้มาร่วมทำงานด้วยกันนะคะ ก็รอที่จะได้ทำงานด้วยกันค่ะ